เดี๋ยวนะครับ
จริงๆจบแล้ว
เดี๋ยวสักครู่นะครับจะ รวมตัวเลขอยู่
ไปไหนต่อ มันก็หมายถึงเป็นเรื่องปกตินะ เคยเห็นกัน
ครับองค์ประชุมนะครับได้แจ้งมาวันนี้ 1,550 ใช่ไหมฮะท่านเลขา 1,550 นะครับ 1,550 นะครับตอนนี้ผมขอมติเพื่อความรวดเร็วนะก็คือจะถาม ใครไม่อนุมัตินะครับพบ ฐานะการเงินนะตามที่ทางผู้สอบบัญชีได้รายงานไปนะครับ ท่านใดที่ไม่ อนุมัติครับยกมือครับ มีไหมครับ ถ้าไม่มี
เอ๊ะคุณได้มีคนนั่งนะไหม
นอกนั้น สรุปว่าทุกท่านอนุมัตินะครับท่านใดอนุมัติครับยกมือครับ โอเคครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเราจะได้บันทึกไว้นะครับ ต่อไปครับขอบคุณคุณจารุณีนะครับ
เหลืออีกสองคน
ที่ได้ อนุเคราะห์มาได้นำเรียนให้กับข้อมูลทางการเงินซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมากนะครับในการดำเนินงานของสหกรณ์ครับซึ่งเราก็เรียบร้อยดีครับขอบคุณมากครับคุณจารุณีครับ
ถ้าถึง
ต่อไปครับวาระที่ 6นะครับ เป็นการพิจารณาอนุมัติจัดสรรกำไรสุทธิประจำปี 2567 ก็เป็นวาระสำคัญครับขอเชิญทางฝ่ายจัดการครับ
ระเบียบวาระที่ 6 เรื่องพิจารณาอนุมัติจัดสรรกำไรประจำปี การจัดสรรกำไรสุทธิประจำปี 2567 1 ทุนสำรองจำนวนเงิน 9,486,432 บาท 28 สตางค์คิดเป็นร้อยละ 10.03 2 ค่าบำรุงสันนิบาตสหกรณ์จำนวนเงิน 30,000 บาทคิดเป็นร้อยละ 0.03 3 เงินปันผลตามหุ้นที่ชำระแล้วจำนวนเงิน 60,815,714 บาท 90 สตางค์คิดเป็นร้อยละ 64.32 4 เงินเฉลี่ยคืนให้สมาชิกจำนวนเงิน 18,307,380 บาท 77 สตางค์คิดเป็นร้อยละ 19.36 5 เงินโบนัสกรรมการและเจ้าหน้าที่จำนวนเงิน 3,642,791 บาท 25 สตางค์
โบนัสหลายเจ๊ 3 ล้าน
คิดเป็นร้อยละ 3.85 6 ทุนรักษาระดับอัตราเงินปันผลจำนวนเงิน
โบนัสคนละ 500,000
20,000 บาทคิดเป็นร้อยละ 0.02 7 ทุนสาธารณประโยชน์จำนวนเงิน 150,000 บาทคิดเป็นร้อยละ 0.16 8 ทุนเพื่อการศึกษาอบรมทางสหกรณ์จำนวนเงิน
4 ประมาณ 14 15
100,000 บาทคิดเป็นร้อยละ 0.11 9 ทุนสวัสดิการสมาชิกและครอบครัวจำนวนเงิน
ที่อยู่ในนั้นนี้ก็ 20
2 ล้านบาท
20 คน
คิดเป็นร้อยละ 2.12 รวมจำนวนเงิน 94,552,319 บาท
เป็นเศษ
20 สตางค์คิดเป็นร้อยละ 100
ครับอันนี้ก็คือเป็นภาพนะครับของกราฟตัวเลขจะเห็นว่า คืนเป็นปันผลเฉลี่ยคืนให้กับสมาชิกเนี่ย80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับที่เราได้จัดสรรให้แล้วก็จัดสรรตาม ความเหมาะสมนะครับเหมาะสมของ งบฐานะการเงินแล้วก็ผลกำไรผลประกอบการนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะขอ ให้ ท่านสมาชิกได้พิจารณานะครับได้พิจารณาอนุมัติการจัดสรรกำไรซึ่งเราเป็นการจัดสรรตามระเบียบข้อบังคับและการจัดสรร ปันผลเฉลี่ยคืนตามความเหมาะสม ฐานะการเงินนะครับซึ่งเราได้พิจารณาแล้วนะครับมีท่านสมาชิกท่านใด นะครับที่พิจารณาแล้วนะครับ อนุมัตินะครับได้กรุณาได้ยกมือครับเพราะว่าเราจะได้ดำเนินการครับ เอาอนุมัติก่อน ครับอนุมัตินะครับถ้าอนุมัติการจัดสรรกำไรนี้นะครับโปรดยกมือครับเราจะได้ดำเนินการครับ โอเคนะครับตอนนี้ถามไม่อนุมัตินะครับต้องทำ ท่านใดที่ไม่อนุมัติการจัดสรรงบกำไร ของประจำปี 2567 ครับยกมือครับ ถ้ายกมือเราจะได้หักจากเมื่อกี้หลังประชุมครับ ไม่มี ครับไม่มีว่าถือว่าเป็นเอกฉันท์เลยนะครับทั้งหมด 1,550 นะครับที่อนุมัติการจัดสรรผมขอเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับในตรงนี้ มันจะมีโครงการบางโครงการที่ ของการเงินกู้ที่เราได้ดำเนินการนะครับซึ่งจะไม่มีเฉลี่ยคืนเนื่องจากว่าเราจัดสรร คิดดอกเบี้ยในอัตราต่ำแล้วอย่างเช่นบางโครงการ104%นะครับอย่างเช่นเราช่วยรวมหนี้หรือช่วยให้ค้ำนะครับเราก็จะทำให้การดำเนินงานของสหกรณ์เราเกิดด้วยความเรียบร้อยเพราะว่าเราได้ช่วยสมาชิกทำให้ไม่ต้องตั้งค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ นะครับถ้าหากมีการชำระเงินนะเป็นประจำเพราะฉะนั้น